ทนายอนันต์ชัย ชัยเดชพร้อมทนายความมูลนิธิกองทัพธรรมลุยฟ้องแพรรี่ไพรวัลย์กับลูกเพจหมิ่นประมาทโพสต์กล่าวหาหลวงตาสินทรัพย์บริจาคให้มูลนิธิ1 ล้านหวังปิดปากทนาย สืบเนื่องจากทนายอนันต์ชัย ชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและนายประยุทธ์ประเทศเสนาทนายความ มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเดินทางมายื่นฟ้องต่อศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกวันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 66 เพื่อดำเนินคดีกับแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรและพวกรวม3 คนเป็นจำเลยในฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาทางด้านทนายอนันต์ชัยกล่าวว่าเมื่อช่วงเที่ยงวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาแพรรี่ไพรวัลย์ ได้โพสต์ข้อความลงในเพจ Facebook ส่วนตัวเป็นสาธารณะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ โดยข้อความระบุว่าสอนธรรมไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยทั้งที่รู้ว่ามันเป็นของเสพติดให้โทษ เอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัณหาคะลูกศิษย์นี่พักเถอะค่ะไม่งั้นจะจัดชุดใหญ่ให้อีกนะคะ ต่อมาได้มีลูกเพจของแพรรี่ไพรวัลย์รายที่หนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าจัดไปต้องจัดเอาให้จอด อวดอุตริมานานแล้วเราเห็นมานานละตอนนี้มั่นใจว่ามีทนายเข้าข้าง ขอแอบกระซิบว่าเขาบริจาคเงินให้มูลนิธิทนายเขาจึงปกป้องกันรีบอ่านนะจะรีบลบ อ่านแล้วกดถูกใจให้รู้ด้วยนะจะลบและแสดงความคิดเห็นอีกว่าไพรวัลย์วรรณบุตรบริจาคเงินให้มูลนิธิทนาย พร้อมกับแนบภาพถ่ายโพสต์ของตนเองที่เคยโพสต์ข้อความเกี่ยวกับหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมลงในเพจ ทนายอนันต์ชัย ชัยเดชเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2565 หัวข้อหลวงตาสินทรัพย์ vs ทนายอนันต์ชัย เกี่ยวกับกรณีที่หลวงตาสินทรัพย์บริจาคเงินจำนวน1 ล้านบาทให้กับตนเอง โดยขีดเส้นใต้ด้วยหมึกสีแดงที่ข้อความจำนวนเงิน1 ล้านบาท นอกจากนี้การโพสต์ของแพรรี่ไพรวัลย์แม้จะไม่ได้ระบุชื่อว่า บุคคลใดที่สอนธรรมไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยนั้นคือใคร แต่บุคคลที่เป็นลูกศิษย์และบุคคลโดยทั่วไปเข้าใจได้ว่าคือหลวงตาสินทรัพย์ แห่งที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งตนเองเป็นลูกศิษย์เป็นการใส่ความด้อยค่าการสอนธรรมของหลวงตาสินทรัพย์และทำให้บุคคลที่สาม เข้าใจว่าตนเองซึ่งมีคุณวุฒิวัยวุฒิวิชาชีพทนายความกว่า 37 ปี มีชื่อเสียงและมีวุฒิภาวะแต่ยังมาเป็นลูกศิษย์ศรัทธาการสอนธรรมของหลวงตาสินทรัพย์ที่มิได้เป็นผู้ชนะกิเลสแต่อย่างใด อีกทั้งแพรรี่ไพรวัลย์ยังมีเจตนาก่อให้ลูกเพจอีก2 คนกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ตนเองและมูลนิธิทนายกองทัพธรรมอันเป็นการชี้นำโดยรู้อยู่แล้วว่าหลวงตาสินทรัพย์ให้เงินกับตนเอง เพื่อเป็นเงินทุนสนับสนุนที่ใช้ช่วยเหลือแก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรวัดวาอารามต่างๆทั่วประเทศจำนวน1 ล้านบาทแต่ไม่ใช่ปิดปากตนเองและมูลนิธินี้เพื่อไม่ให้เปิดเผยเรื่องไม่ดีของหลวงตาสินทรัพย์แต่อย่างใด ทำให้ตนเองและมูลนิธินี้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศและขอให้ทั้ง3คนโฆษณาผลคำพิพากษาและคำขอโทษผ่านสื่อโทรทัศน์สื่อหนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์จำนวน 46 สื่อด้วย ทั้งนี้ทนายอนันต์ชัยยังกล่าวด้วยว่าคนเราต้องมีเหตุผล ตนเองจึงนำคนที่หมิ่นประมาทมาขึ้นศาลพิสูจน์ความถูกผิดเงินที่ได้รับบริจาคมาก็นำเข้ามูลนิธิ มีบัญชีบดุลและตรวจสอบได้อย่างไรก็ตามศาลได้รับคำฟ้องไว้เป็นคดีพร้อมนัดไต่สวนมูลฟ้องในเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 21 สิงหาคมนี้